เราจะเลิกอายุด้วยโพชฌงค์เจ็ดนะก็ว่ามาแล้ว เลิกอายุด้วยสัญญาสิบสัญญาสิบก็ว่ามาแล้ว เดี๋ยวนี้ที่ว่าสุดท้าย น่าดูเลิกด้วยอานาปานสติ เลิกด้วยอานาปานสติ ไม่เพียงแต่สติปัฏฐานเฉยๆจะเรียกว่าอานาปานสติ แต่มันก็เป็นเรื่องเดียวกันแหละ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เองว่าเมื่ออานาปานสติสมบูรณ์แล้วสติปัฏฐานก็สมบูรณ์ แต่มันสมบูรณ์อย่างดีที่สุด ไม่ไม่ไม่ลวกลวกอย่างสติปัฏฐานง่ายๆธรรมดา อานาปานสติสมบูรณ์แล้วสติปัฏฐานสี่ก็สมบูรณ์ สติปัฏฐานสี่สมบูรณ์แล้วโพชฌงค์ก็จะสมบูรณ์ โพชฌงค์สมบูรณ์แล้ววิมุตติ ก็จะสมบูรณ์ มรรคก็จะสมบูรณ์วิมุตติก็จะสมบูรณ์ วิชาอะไรวิมุตติจะสมบูรณ์นั่นคือมรรค มีองค์แปด ว่าอีกทีก็ว่าอานาปานสติสมบูรณ์แล้วสติปัฏฐาน ก็สมบูรณ์ สติปัฏฐานสมบูรณ์แล้วโพชฌงค์ก็จะสมบูรณ์ โพชฌงค์สมบูรณ์แล้ววิชาและวิมุตติก็จะเต็มที่สมบูรณ์ นี่มันหมดทั้งพระพุทธศาสนาหมดทั้งพรหมจรรย์ทั้งระบบในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ จะทำในลักษณะที่เรียกว่าโพชฌงค์ก็ได้ อานาปานสติก็ได้สติปัฏฐานก็ได้ สัญญาสิบก็เป็นวิธีลัดสำหรับพระกิริมานนท์ยืมมาใช้ก็ได้ ท่องกันไว้ โพชฌงค์เจ็ด จำไว้ขึ้นใจสัญญาสิบจำไว้ขึ้นใจแล้วอานาปานสติ สี่หมวดสิบหกขั้นก็จำไว้ขึ้นใจ การเลิกอายุก็จะทำง่ายๆเหมือนกับไปเก็บยอดผักบุ้งในทุ่งนา มันจะง่ายขนาดนั้น ก็ให้คุณทำให้ให้ถึงที่สุด โพชฌงค์ก็ได้ โพชฌงค์ก็ได้สัญญาสิบก็ได้อานาปานสติก็ได้ อานาปานสติหมวดที่หนึ่งเป็นนายเหนือร่างกายบังคับกายได้ตามชอบใจ อานาปานสติหมวดที่สองเป็นนายเหนือเวทนาบังคับเวทนาได้ตามชอบใจ อานาปานสติหมวดที่สามเป็นนายเหนือจิตบังคับจิตได้ตามชอบใจ อานาปานสติหมวดที่สี่บังคับธรรมที่เป็นที่ตั้งความยึดมั่นหรือธรรมชาติทั้งปวงได้ ตามชอบใจคือจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสังขตธรรมทั้งปวงแล้วจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอสังขตธรรมทั้งปวงไม่จะไม่ยึดมั่นแม้แต่ในพระนิพพาน พระนิพพานจะมีลักษณะน่ารักน่าพอใจน่ายึดมั่นแต่ก็ไม่ยึดมั่น นี่เรียกไม่ยึดมั่นในธรรมทั้งปวง สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทั้งที่เป็นสังขตะและอสังขตะ คือธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่งเป็นไปตามปัจจัยเรียกว่าสังขตะ ธรรมที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งไม่ไม่ต้องเป็นไปตามอำนาจปัจจัยปรุงแต่งเรียกว่าอสังขตะ นี่เราไม่ยึดมั่นทั้งสังขตะและอสังขตะนั่นแหละคือวิมุตติวิมุตติวิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้น โดยประการทั้งปวง นี่คืออานาปานสติ ที่จะช่วยเลิกเลิกปัญหา ดับทุกข์เลิกปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับตัวตนก็เลิกปัญหาเกี่ยวกับอายุก็เลิกปัญหาเกี่ยวกับชีวิตก็เลิกปัญหาเกี่ยวกับเวลาก็เลิก ไม่มีมันไม่มีปัญหาอะไรเหลือจิตหลุดพ้นเหนือปัญหาเหนือความทุกข์ จิตไม่รู้จักกับความทุกข์อีกต่อไปดีหรือไม่ดี ไม่มีโอกาสพบกับความทุกข์อีกต่อไป นี่คือดับทุกข์โดยไม่ต้องดับแต่ว่าทำให้มันไม่เกิด สามารถทำให้ความทุกข์มันไม่เกิดมันไม่ต้องไปดับทุกข์ให้หน้าตามอมแมม ทำให้ไฟไม่เกิดดีกว่าทำให้ไฟเกิดแล้วจึงดับ นั่นคือว่าดับทุกข์ดับอายุเลิกอายุก็คือทำอย่าให้มันเกิดขึ้นมา อย่าให้มันมีความหมายเป็นอันตรายอะไรขึ้นมา นี่คือรายละเอียดรายละเอียด เท่าที่จะพอปฏิบัติได้ หรือว่าใจความใจความที่สมบูรณ์คืออย่างนี้ แม้จะไม่ละเอียดทุกตัวอักษรแต่มันก็สมบูรณ์สมบูรณ์ว่าอานาปานสติ มีเรื่องอย่างนี้มีข้อความอย่างนี้มีอะไรอะไรอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญยิ่งกว่า ยิ่งกว่าภาวนาไหนๆหมดพระเจ้าสรรเสริญเรื่องอานาปานสติ เหมาะสมที่สุดไม่ยุ่งยากไม่ลำบากสงบเงียบระงับไปตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นไม่เอะอะตึงตั้ง ถ้าจะไปพิจารณาอสุภซากศพตามป่าช้าก็เอะอะตึงตั้งไปอย่างนี้พระเจ้าเขาไม่ได้ ไม่ได้ว่าอาตมาว่าเอาเอง จะไป ปฏิบัติกสิณก็ต้องหาบดวงกสิณรกรุงรังไปหมด สู้อานาปานสติไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเมื่อ เมื่อตถาคตอยู่ในอานาปานสติเป็นวิหารธรรมก็ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่เป็นการบอกว่าพระพุทธองค์ตรัสรู้โดยระบบอานาปานสติ ทำอานาปานสติถึงที่สุดแล้วก็ เห็นปฏิจจสมุปบาทละกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ได้อยู่เหนือแล้วไม่มีความทุกข์เลย เรื่องก็จบ สองชั่วโมงเห็นไหม ถ้าไว้พูดตรงนี้ต้องลงโรงกันอีก นี่เราพอจะพอจะทนกันได้เท่านี้มันปิด ปิดเลิกอายุ กันได้เท่านี้ ไม่ต้องเอาถึงสามวัน หนึ่งวัน หนึ่งวันครึ่งก็พอ